สวัสดีเด้อพี่น้องปองปายผู้ติดตาม ดาวโจน VIP ดาวโจน อเมริกาดาวโจนสตาร์ขออภัยมือบ้าน เมื่อคืนนี้หลุดหมดเลยพี่น้องทั้งสามดาว แต่เก่าบ่เคยผิดพลาดมือ ไปนำกันหมดเลยพี่น้องบ่เอาไว้จักอันเลย หลุดหมดพี่น้องขออภัยเด้อเอาไหมมือแรงนี่ก็กลับขึ้นมาดอก ถ้าพัดตั้งดาวขึ้นมานี่ว่าแต่สีมีนี่ล่ะพี่น้องหลุดหมด แต่ธรรมดาก็ได้อันหนึ่งอยู่ อย่างว่าบ่ได้ก็ได้ หลุดไปหมดเลยแปลนจางปางนะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยัง ของคำนวณคือว่าเนาะพี่น้องขออภัยหลายๆ ที่ว่าหลุดไปมื้อนี้ก็กลับขึ้นมาดอกพี่น้อง ขึ้นเช้านี่กลับขึ้นมาแตกระบาดนี่ทั้งแตกทั้งหลุด ได้หกแล้วพี่น้องเอามาทดแทนนะพี่น้องเนาะ6 7ก็ได้ เป็นหกเราเป็นเจ็ดไปไว้ดอกพี่น้องเป็นได้แค่หกเนาะพี่น้องเนาะเป็นหก เพราะว่ามีสามอย่างเดี ก็ต้องได้หกมันว่าอย่าง แต่ว่าสิมีแตกมี หลุดมีจอนั่นละ คันได้หกก็ได้ กลับขึ้นมาขึ้นกูขึ้นมาให้พี่น้องละมื้อแรงนี่ เหมือนเช้า6 ทุ่มเกินก็ขึ้นมาเห็นดอกเนาะพี่น้องเนาะ หลุดไปเด้หลุดไปต้องกลับมาได้ หลุดกลับหลุด ไปจังไดก็ต้องกลับมา หกบาทนี่หกพี่น้องขับมาหกเลย กลับมาอย่างละสองเลย ทุกดาว ครับพี่น้องบาทนี้ก็ไปเบิ้ง ดาวโจน VIP ดาวโจนสตาร์ดาวโจนอเมริกาเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องปองไปวันนี้ ผู้ติดตามดาวโจน VIP ดาวโจนอเมริกาดาวโจนสตาร์ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ หลุดหมดทั้งสามดาวพี่น้องเลยขออภัย ธรรมดานะพี่น้องเนาะก็เป็นเลข คำนวณบาทสะเถาะถ้าพัดเริ่มปล่อยกันมานี่ มันจะสิหลุดนี่แหละพี่น้อง มื้ออื่นเช้าก็ขึ้นมาดอก มาหกบัดนี้มีแตกมีเจาะมี แตกเต็มเต็มๆพุ่นละแตกเจาะแตกเจาะมาพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้นี่เอาขึ้นมาหกเนาะพี่น้องเนาะ ของดาวจน หลุด ทั้งสามดาวเลยพี่น้อง เป็นจังไรบ่ฝนตกจังไรบ่ <laughs> มาจากอเมริกามาบ่ฮอดเฮา มาบ่ฮอด เมืองไทยเฮาเนาะมาจากอเมริกาฝนตกหนัก เอาพี่น้องบัดนี้ก่อนสิไปเบิ่ง วันที่2กับเบิ่งวันที่1ที่ผ่านมาก่อน มื้อเช้านี่ก่อนเป็นจังไดคือจังหมด คือจังบ่มาคักแท้พี่น้อง ดาวโจนอเมริกา ดาวโจน VIP ดาวโจนสตาร์พี่น้อง วันที่1กรกฎาคม กรกฎาว่ามันท่านฮอดสิงหาสิงหาเดือนรุ่น กรกฎา2568ดาวโจน VIP ก็หลุดไปพี่น้อง ดาวโจนสตาร์ ดาวโจนอเมริกาก็หลุด ดาวโจนส์สตาร์กะหลุด เป็นจังไดพี่น้อง เอาไหมเนาะพี่น้องเนาะกู้ขึ้นไหม มื้อนี้ของวันที่2เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อสิกู้ขึ้นมือแรงนี่ละ6 ทุ่มครึ่งพี่น้องขึ้นมาดอก ดาวโจนวีไอพีวันที่2กรกฎาคม2568จับคู่พี่น้องบ่ลายใหญ่ห่าง นั่นได้เห็นนั่นได้แก้มือเนาะพี่น้องเนาะ ดาวโจนวีไอพีจับคู่67เอาห่างๆกันจังหน่อย มีสอง เอาแข็งๆเลยบาดนี้มีสองหนึ่งมีสองคู่หนึ่งพี่น้องบ่หลายเลยบาดนี้27เอาสามคู่บ่เขาที่เอาสองคู่เลยบาดนี้27วิ่ง27 27วิ่ง กลม27ล่อง67คู่วิ่ง เด่น2ล่อง7ดาวโจนส์อเมริกา โจนอเมริกา จับคู่ 69 67 67 วิ่ง 67 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 69 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 6 ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ สตาร์ จับคู่ 65 54 78 วิ่ง วิ่ง 54 54 วิ่ง 54 วิ่ง 54 กลม 65 รอง 78 รอง คู่วิ่งเด่น 4 รอง 5 กลุ่มไลน์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นก็แอดไลน์เข้ามา เดี๋ยวเข้ามาในกลุ่มไว้ ดึงเข้าไปในกลุ่มไว้ แอดไลน์มาเลย สิได้เห็น ปล่อยลงในกลุ่มก็สิได้เห็นเลขเลย กลุ่ม 092 43 03 5 45 เบอร์นี้โทรมาก็ได้พี่น้อง ไลน์ แอดไลน์มาก็ได้ อยู่ในกลุ่มก็ได้ แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วบัดนี้ เอาไปลุ้นโชคกัน มื้อแลงแก้มือพี่น้อง มื้อเช้า มื้อเช้า บ่แม่นมื้อแลง 6 ทุ่มครึ่ง เริ่มกันละ 6 ทุ่มครึ่งละ อย่าหลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้บ่ได้ทำงานกลางคืนก็ได้รับแล้วว่าเนาะพี่น้องเนาะห้ามกันบ่ได้คือว่าล่ะ เอาแต่ FC ผู้ทำงานกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปรุ่นแก้มือให้ ดาวโจนสตาร์วันที่2ดาวโจน VIP วันที่2กรกฎาคม2568จับคู่6 7 2 7วิ่ง2 7กลม2 7ล่อง6 7คู่วิ่งเด่น2ล่อง7ดาวโจนอเมริกา6 9 6 7วิ่ง6 7กลม6 7ล่อง6 9คู่วิ่งเด่น7ล่อง6ดาวโจนสตาร์6 5 5 4 7 8วิ่งหา4กลมหา4ล่อง6 5ล่อง7 8คู่วิ่งเด่น4ล่อง5เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็เอาไปลุ้นโศกกันมื้อเสาร์เนาะพี่น้องเนาะเฮงๆปังๆกันได้พี่น้องเด้อ เงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนกันพี่น้องแก้มือให้ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องสุขุสุขคนอยู่เย็นเป็นสุขครอบครัว บ่เจ็บ ทุกข์บ่ร้อนนะพี่น้องนะ พอกันอีกเทื่อนึงกับวันที่3พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี